เขาบอกว่าถูกต้องค่ะที่พูดว่ามีความยึดติดกับทางสามีแล้วก็มีวิธีต้องปฏิบัติยังไงคะ
ความจริงเขามีวาสนาในทางธรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแยกสังขารความยึดมั่นถือมั่นเป็นความยึดมั่นถือมั่นหรือความพยายามที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเป็นสังขารไม่ใช่ใจที่บริสุทธิ์หรือธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นนิพพานเขาต้องแยกระหว่าง ใจกับสังขาร หรือธาตุรู้เนี่ย ให้เด็ดขาด ด้วยปัญญาวิมุตติไม่ใช่ด้วยความคิด ด้วยความจริงรู้แจ้งประจักษ์แก่ใจ ไม่หลงเอาสังขารกับใจไปปนกัน ความยึดติดอะไรมันต้องใช้สังขารยึดติดไม่ใช่ใจแท้ๆจริงไม่สามารถยึดติดอะไรได้ใจเพียวไม้มีแต่ความบริสุทธิ์อย่างเดียว เป็นอมตะ มีอะไรอีกไหมที่เคลียร์ไหม เพราะว่าเขามีวาสนาในทางธรรมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า สามารถที่จะปัญญาเห็นแจ้งด้วยใจคือปัญญาวิมุตติเห็นแจ้งด้วยใจว่าสังขารเป็นสังขารส่วนใจไม่อาจยึดมั่นถือมั่นและจะพยายามจะไปช่วยให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ใจแท้ๆทำไม่ได้ ความเป็น present moment ในปัจจุบันเนี่ย ก็จะ พบใจเอง คือไม่หลงสังขารก็จะพบใจที่เป็น present moment เขาต้องเป็นปัจจุบันธรรมเป็น present moment ที่เมื่อเช้าที่สอนเรื่องหน้าหลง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 เนี่ยเขาจะต้องไม่ทุกปัจจุบันต้องไม่เข้าไปอยู่ในจิตและหน้าใบหน้าเนี่ยหน้าตาจะต้องไม่อยู่ในโหมดหลงเลยแล้วมันก็จะเป็น present moment เป็นปัจจุบันแล้วมันจะหลุดออกจากสังขารเอง หลุดของเขาเองนะหลุดเอง ความห่วงใยความรักใคร่ความผูกพันความกังวลล้วนแต่เป็นเรื่องของสังขารปรุงแต่งทั้งนั้น ไม่ใช่ใจที่บริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์เป็นเรื่องของความบริสุทธิ์โดยธรรมชาติเราไปช่วยให้ใจบริสุทธิ์ไม่ได้ เพียงแต่ไม่หลงสังขารเท่านั้น การจะไม่หลงสังขาร ต้องเป็น present moment ปัจจุบันไม่หลงส่งออกนอกไม่สยบติดภายในไม่เอาอะไรมาแบกยึดมั่นถือมั่นไว้ในใจในปัจจุบัน ต้องเป็นปัจจุบันขณะ หรือหน้าตากับจิตใจอ่ะไม่หลงก็ไปหมดของความหลงหลงหลงหน้าตาที่หลงหลงหลงเมื่อเช้าที่อธิบาย ต้องเป็นหน้าที่รู้ตื่นเบิกบานตลอดเวลาทั้งจิตและใบหน้า
So attachment is one thing, and husband and family is another thing. So we let go of attachment and we keep the family, and everything is all right.
ค่ะก็พระอาจารย์อธิบายว่าจริงๆแล้วความยึดมั่นถือมั่น กับ ครอบครัวจริงๆแล้ว ไม่ใช่สิ่งเดียวกันค่ะ การปฏิบัติคือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เก็บครอบครัวเอาไว้ เจ้าค่ะ
มีอะไรสงสัยอีกไหม มีอะไรจะถามไหม
Regarding what you mentioned about letting go of sankharas and leaving the husband, it applies to all the relationship. Do we create more attachment if we no, not to create new relationships?
You can be open to any kind of relationships if the conditions for that arise. When you are in the moment, in the present, you know what is needed, what is not needed. So you will not create anything which you don't need to think about it. It just becomes natural. You just live, and whatever people, new people you meet, whatever relationships are formed, it's just as it is. It's just like we have a relationship of some sort, and then at some point we separate, and it will be fine. And hopefully we will give something to each other, benefit, but there is no attachment.
ค่ะก็คือจากที่พระอาจารย์อธิบายว่า จริงๆแล้วให้ปล่อยวางสังขารไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเรื่องสามีอะค่ะเคสก็เลยถามว่า แบบนี้หลักการแบบนี้ใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์เลยหรือเปล่าแล้วเขาต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยค่ะจริงๆพระอาจารย์ก็เมตตาตอบว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่ต้อง เหมือนสร้างอะไรเพิ่มหรือว่าไม่ต้องลดอะไรเพราะจริงๆคล้ายๆว่า ถ้าอาจารย์เจอเคสวันนี้มันก็จะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแค่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นต่อความสัมพันธ์เท่านั้นเองค่ะความสัมพันธ์เมื่อจบมันก็จะจบโดยธรรมชาติก็แค่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเจ้าค่ะ
โอเคสาธุ